วันนี้ก็วันที่ สิบสาม กันยานะทุกคนผมก็ได้เห็นว่าเกมมันเกม ที เอฟ สองเนี่ยมันอัปเดตแล้วนะทุกคนผมก็ไม่รู้ว่าอัปเดตตอนไหนนะแม่งความจุถึง แปดร้อยหกสิบห้าจุดเก้า เอ็ม บี นะทุกคนก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะเกือบหนึ่งจิกเลยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะป่ะ let's go man ก็หน้า interface ก็ยังเหมือนเดิมนะแต่เขาว่ามีท่าทันมาใหม่อีกแล้วนะอันเก่ากูยังไม่มีเลย <laughs> มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมีหกอันนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเดินเข้ามาดูท่าทันกันนะเขาบอกว่ามี map ใหม่แล้วก็โหมดใหม่มาทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจริงหรือเปล่านะป่ะ เจ็ดเค summer มีกี่ map เอ่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าสิบ map นะทุกคนเดี๋ยวไปดูโหมดใหม่ทุกคนว่ามีเปล่า ไหนอะไม่เห็นมีเลย อันนี้คือผมไม่รู้นะว่าไอ้นี่มันเป็นเออเขาเรียกว่าที่เขาผมไม่เห็นในเขาคุยกันว่ามันมีโหมดใหม่แบบให้ตี Sexton Hell ด้วยไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่ผมไม่ไม่น่าจะใช่มั้งโอเคเดี๋ยวเรามาดูท่าทันกันก่อนแล้วกันนะทุกคนโอเคปะโอเคท่าแรกจะเป็น Feel Force Tango ป่ะ Tango Tango โอเคเป็นท่าเต้นของ spy นะโอเคมาเรามาดูกัน แค่นี้เลยเหรอ อันต่อไปจะเป็น The Head Doctor นะทุกคนเป็นหัวของ spy อีกแล้วเหรอ <laughs> เฮ้ย เออเจ๋งเจ๋งเจ๋งท่านี้เจ๋งอยู่ แบบมี medic เขย่าหัว spy แล้วเอาเอาเอาด้วยนะ Interesting นะ มาทุกคนท่าที่สามนะครับ Killer Joke นะทุกคน ท่าตีกลองปะ เฮ้ยตึงตึงเอ้ย อันนี้มุกที่ผมเคยใช้นี่ว่า <laughs> โอเค ต่อไปของ เอ้ย เอา ต่อไปของ sniper ทุกคน เฮ้ย เย็ดเค เสียงอันนี้ผมเคยใช้นะทุกคน เป็นมุกที่อยู่ในที่ผมชอบใช้อะเออ <laughs> เดี๋ยวปรับไมค์แป๊บ โอเค จะเป็นประมาณนี้นะของ sniper โอเค ต่อไปของ soldier นะ อันนี้ของ Demo นะทุกคน เฮ้ย มันไม่ขึ้นนะให้ผมดูด้วยดิตอนเนี้ย เขาคล้ายๆกันนะทุกคน แบบตีกลอง แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากลองมันหน้าตาเป็นไง เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันไม่ให้เห็นอะ <laughs> เย็ดเคเทจาด โอเค ประมาณนี้นะทุกคน ต่อไปของ Heavy นะ ถ้าโหลด Ranger นะทุกคน เยส อันนี้เป็นท่าขี่รถนะของ Heavy นะทุกคน ในที่สุดก็มาสักทีนะของ Heavy เป็นรถ เอ่อ เหมือนรถทหารติด อะไรเนี่ย Cry Some More ร้องไห้อีก เย็ดเค เทจ้าดเป็นรถถังที่แบบ เอ้ย ไม่ใช่รถถัง เป็นรถ เอ่อ ติดปืนกลนะทุกคน แต่ไม่แน่ใจ ผมน่าว่าน่าจะยิงได้นะ ถ้ากดคลิกซ้ายหรือคลิกขวานะทุกคน ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูท่าสุดท้ายกันนะครับ Truth Single Single Truth Killer Killer Single Truth หรือเปล่า ท่าของสเกลจดอะไรบางอย่างนะทุกคนเฮ้ย เฮ้ยมันให้เห็นด้วยนะแป๊บนึงนะขอดูก่อน เป็นรูปของตัวเองนะทุกคน What do you think today นะ <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเอ่อเดี๋ยวผมขอไปอ่านอีกนะว่ามันมีอะไรอีกนะทุกคนเดี๋ยวผมขอไปอ่านแป๊บ เฮ้ยกูข้ามเหรอเหลืออีกอันทุกคน ไอ้บ้าเอ้ยเป็นของโซเจอร์นะทุกคน โอเคเอ้ยเอา โอเคผมขอสรุปไว้นะตรงนี้เลยนะครับว่ามีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้างนะก็จะมีท่าทันทั้งหมดห้าท่าที่เพิ่มเข้ามานะทุกคนแล้วก็จะมีอัปเดตแผนที่มาประมาณ มีมาทั้งหมดสิบ map นะทุกคนแล้วก็ของตกแต่งอีกยี่สิบห้าชิ้นนะคือบนในกล่องนี้นะทุกคนกล่องนี้เพิ่มมาอีกยี่สิบห้าชิ้นนะโอเคก็แล้วก็จะมีท่าเอ้ยไม่ใช่ท่าเขาเรียกว่าเอฟเฟกต์ unusual มาอีกยี่สิบเอฟเฟกต์นะแต่ผมก็เดี๋ยวพยายามหาให้แล้วกันนะถ้ามันมีอ่ะนะทุกคน โอเคก็จะประมาณนี้นะแล้วก็มีการแก้ไข plugin นะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกมให้มันเสถียรมากขึ้นนะแล้วก็ปัญหาบอทนะทุกคนเขาก็ได้เกมแก้ไขแล้วนะก็อาจจะน้อยลงนะทุกคนโอเคในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะค่อยมาผมมาไล่ดูว่ามันมีอะไรบ้างที่อัปเดตมาใหม่นะเอ้ย ใครเนี่ย ก็จะมีประมาณนี้นะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์ทั้งสิบ map นะว่ามีอะไรกันบ้างนะทุกคนโอเคก็อาจจะเป็นประมาณนี้นะครับโอเคก็ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปนะก็คลิปในวันนี้ก็รัดหน่อยแล้วกันนะไอตัวนี้รัดคิวเลยเพราะว่าผมลงคลิปไว้ประมาณ สองถึงสาม อันละแต่ก็ขอคลิปนี้รัดเลยแล้วกันนะ <laughs> โอเคครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย